ต่อมาเราก็จะขึ้นของเรื่องของการแทรกสอด แทรกสอดเนี่ยสิ่งที่น้องจะต้องรู้ก่อนก็คือว่าสมมุตินะครับมีคลื่นตัวหนึ่งวิ่งมาอย่างนี้ กับคลื่นตัวหนึ่งวิ่งมาอย่างนี้ วิ่งเข้ามา ถ้าวิ่งเข้ามาชนกันจะเกิดอะไรขึ้น จะทำให้คลื่นมันสูงขึ้นใช่ไหมครับ อย่างคลื่น A เนี่ยกับคลื่น B เนี่ยวิ่งมาชนกันก็จะเป็นคลื่น A บวกคลื่น B ใช่ป่ะครับการเสริมกันเนี่ยเราเรียกว่า ปฏิบัติครับ ปฏิบัติหรือว่าอันนี้คือภาษาไทยเรียกว่าปฏิบัติภาษาอังกฤษเราเรียกว่า antinode ใช้สัญลักษณ์แทนว่า A นะครับถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นนี้แล้ว เหตุการณ์ถัดไปล่ะจะเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์ถัดไป ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ B ก็จะไปทางนู้น A ก็จะไปทางนี้เหมือนเดิม นะครับนี่คือถ้าเสริมกันเราเรียกปฏิบัติพี่เขียนไว้ตรงนี้นะแทรกสอดถ้า เสริมกันเนี่ยเราเรียกว่า ปฏิบัติ หรือว่า A นั่นเอง แล้วถ้าพี่เปลี่ยนนิดหน่อยล่ะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าคลื่น A เหมือนเดิมแต่คลื่น B อยู่ข้างล่างอย่างนี้ล่ะ A กับ B A วิ่งมาทางนี้ B วิ่งมาทางนี้ เกิดอะไรขึ้นพอผ่านไป ทั้งสองรวมกันเป็นหยุดนิ่งครับ หยุดนิ่งแบบนี้เราเรียกว่า บับ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า โหนดนั่นเองใช้ตัวอักษรแทนว่า N นะครับแล้วต่อเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นไงก็เหมือนเดิมครับก็จะเป็นอย่างนี้ A ก็จะวิ่งไป B ก็จะวิ่งไป นะครับ ซึ่ง คลื่นที่เราเรียนกันไม่ได้เป็นแบบนี้ถูกต้องป่ะครับดังนั้น พอคลื่นของเรามาแทรกสอดกันแล้วเนี่ยพี่เขียนตรงนี้ให้อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าหักล้างเนาะใช้คำว่าหักล้างแล้วกัน หักล้างเราจะเรียกว่า บับ หรือว่าเรียกว่า โหนดนั่นเอง เวลาคลื่นแทรกสอดกันจะเป็นรูปแบบนี้ครับ โอเค นะครับจะมีส่วนที่ดังที่สุดแล้วก็ส่วนที่เบาที่สุด นะครับ ซึ่ง ส่วนนี้เราจะเรียกว่า antinode ส่วนนี้เราเรียกว่า node นะครับ พี่น่าจะวาดรูปให้ชัดเจนกว่านี้เนาะ โอเคตั้งใจวาด โอ้ไม่มีแล้วก็ได้นะ โอเคนะครับ อย่างนี้ถ้าพี่บอกว่าตรงเนี้ย คือแนว A นะครับ ก็คือแนวของปฏิบัติหรือแนวที่มันเสริมกันเสียงจะดังขึ้น ส่วนตรงเนี้ย โอ้ยเบี้ยว ตรงนี้นะครับคือแนวของ N นี่คือแนวของ N สังเกตไหมว่าจาก A ถึง A ที่อยู่ติดกัน เขียนตรงไหนดี เขียนตรงนี้แล้วกัน A ถึง A ที่อยู่ติดกันเนี่ยมีค่าเท่ากับ แลมดาส่วน2จริงไหม แลมดาส่วน2เนี่ย นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น A ถึง N ล่ะ A ถึง N A ถึง N ก็จะเท่ากับ แลมดาส่วน4นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น N ถึง N 1 เต้าก็คือแลมดาส่วน2อ่าฮะนี่คือเรื่องของการแทรกสอดแล้วถามพี่ว่าแล้ว ตัวนี้คือการแทรกสอด แล้วสูตรคำนวณหรือว่า เรื่องราวที่เขาจะเอาใช้ออกข้อสอบเนี่ยเขาจะทำยังไง นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ออกข้อสอบเนี่ยเขาจะพูดถึงประมาณว่ามีแหล่งกำเนิด2ตัวครับน้อง ปล่อยคลื่นออกมา ทำให้คลื่นเกิดการแทรกสอดกันปุ๊บ จะเกิดแนวกลางขึ้นมานะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็น A0 นะ แล้วก็จะมีออกไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้ อย่างนี้ ตัวนี้เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นที่1นี่เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นที่2ตัวนี้จะเป็น A1 A1 ออกมาปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็น A2 อย่างนี้นะครับ แต่ตรงกลางเนี่ยเราจะแทรกด้วย N1 N2 ตัวนี้ก็เป็น A2 อย่างนี้นะ ตัวนี้ก็จะมีตัวแทรก N1 N2 กรณีที่ A เป็น0คือกรณีที่เฟสตรงกันนะครับ นะเฟสตรงกันตรงกลางจะเป็น A0 ถ้า พี่เขียนไว้ตรงไหนดีพี่เขียนดอกจันไว้ตรงนี้นะ ถ้า เฟส ตรงข้าม ตรงกลาง เป็น โหนด นั่นเอง ส่วนเรื่องของสูตรนะครับสมมุติพี่กำหนดว่าพี่สนใจที่จุดนี้ จุดชื่อพี่เลยจุด P นะครับ ก็ จุดถ้าเกิดว่าสูตรของการแทรกสอดเนี่ยมีอยู่2สูตรนะครับสูตรแรกคือ S1P ลบ S2P เท่ากับ n lambda นะครับ อีกสูตรหนึ่ง ที่ใช้ก็คือ d sin theta เท่ากับ n lambda เหมือนกัน นะ S1P มาจากไหน นี่คือ S1P คือระยะห่างจาก S1 ถึง P แล้วก็นี่คือ S2P ก็คือระยะห่างจาก S2 ถึง S2 ถึง P นั่นเอง นะครับ S1P ลบ S2P เป็น absolute เนาะเท่ากับ n lambda นะครับ ครับผมก็ที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือ S1P ลบ S2P เท่ากับ n lambda ใช่ไหมครับ ต่อมาอีกสูตรหนึ่งก็คือ d sin theta เท่ากับ n lambda แล้ว sin theta เนี่ยมาจากไหน พี่ขอลบตรงนี้นะครับ D คือระยะห่างตรงนี้ นะครับ d sin theta d ตรงนี้ ส่วน sin theta เอาจุด p เหมือนเดิมนะ เอาจุด p เป็นจุดสนใจเหมือนเดิม ก็คือ ตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็น theta ก็คือ x y ตรงนี้นั่นเองนะครับ sin theta ก็คือ x ส่วน y ตรงนี้ก็คือ มุมที่วัดออกจากแนวกลางนั่นเองนะครับ sin theta คือ theta คือมุมที่วัดออกจากแนวกลาง sin theta เท่ากับ n lambda ในบางที่สอนว่าอันนี้คือเป็นสูตรหา ปฏิปักษ์ แล้วมีสูตรหา บับอีกสูตรหนึ่งก็คือว่าข้างหน้าเป็นเหมือนกันหมดเลยแต่ข้างหลังจะเป็น n ลบ n ลบเศษ1ส่วน2 lambda ซึ่งพี่คิดว่าก็ไม่จำเป็นนะครับน้อง ถ้าสมมุติว่า น้อง หา n ออกมาแล้วเนี่ย n ค่าแรกต้องเป็น0เนาะเพราะว่าแนวกลางคือ0นะครับ ถ้าเกิดว่าต่อมาน้องหาค่าได้ 1.5 1.5 ก็คือ n 1ถ้า 1 ก็คือ a 1ถ้าเกิดว่าเป็น 1.5 ก็คือ n 2พูดง่ายก็คือว่าถ้าน้องหาค่าได้จุด5น้องก็บวกเข้าไปอีกจุด5มันก็จะเป็นจำนวนของ n นั่นเองนะครับ พี่คิดว่าใช้วิธีแบบนี้เอาก็ง่ายดีนะครับ นี่ก็คือเรื่องของการแทรกสอด จบไปการแทรกสอด สมบัติตัวสุดท้ายของ คลื่น สมบัติตัวนี้ไม่ค่อยจะออกสอบนะครับ เพราะว่าแค่เรื่องหักเหกับเรื่องแทรกสอด ก็กินเนื้อหาไปเยอะแล้วพอสมควร เรื่องต่อมาคือเลี้ยวเบนนะครับผม เลี้ยวเบน เลี้ยวเบนดูง่ายๆอย่างนี้ นี่คือ ช่องแคบ เปลี่ยนช่องแคบ แล้วมีหน้าคลื่นมาอย่างนี้ มีหน้าคลื่นเข้ามา หน้าคลื่นสามารถเกิดเป็นคลื่นตัวใหม่ได้อย่างนี้ อันเนี้ยเราเรียกว่าการ เลี้ยวเบนนะครับ โอเคพี่ ลบให้มันดูง่ายนิดนึงโอเคนี่ครับเป็นเลี้ยวการเลี้ยวเบนเนาะ ถ้าสมมุติว่าพี่ให้ ช่องว่างตรงนี้ เป็น B B คือช่องว่างระหว่างช่องว่างของรูเนี่ยนะครับ ถ้า B มีค่าน้อยกว่าแลมด้าเนี่ย จะเลี้ยวเบน ดีนะครับ ถ้า B เท่ากับแลมด้า ก็ยังพอเห็นชัดเจนนะครับ แต่ถ้า B มากกว่าแลมด้าแล้วเนี่ย จะเกิดการเลี้ยวเบน ได้ไม่ดีนะครับแต่ว่าเกิดนะครับแต่ว่าเกิดแบบอาจจะเรามองไม่เห็นหรือว่าอาจจะเกิดเหมือนไม่เกิดอะไรเงี้ยนะ ส่วนถามว่ามีสูตรคำนวณไหมมีนะครับเป็นสูตรหา บับ ซึ่งมีสูตรว่า b sin เซตา เท่ากับ n lambda ซึ่ง n นี้เริ่มตั้งแต่ 1 ไปเรื่อยๆนะครับ1 2 3 ไปเรื่อยๆแต่ n นี่คือ บับที่เท่าไหร่นะครับคือตำแหน่งของบับ ซึ่งเซตาเหมือนเดิม พี่ลบ b ตรงนี้ออกนะ อ่ะ เซตาเหมือนเดิมคือวัดออกจาก แนวกลางเหมือนเดิมนะครับวัดออกจากแนวกลาง อ่ะนี่ก็คือเรื่องของการเลี้ยวเบน ก็ จบไปสำหรับ คุณสมบัติของคลื่นนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปจะขึ้นเรื่องเสียงนะครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับฟิสิกส์อีกหนึ่งบทนะครับผมก็ถ้าน้องคนไหนมีเสนอความคิดเห็นยังไงก็เสนอความเห็นให้พี่ได้ที่ปฏิบัติการก็อยากช่วยนะครับผมหรือว่าเสนอความคิดเห็นมาใน YouTube Channel ได้เลยนะครับส่วนน้องคนไหนที่ต้องการจะติดต่อพี่เพิ่มเติมเป็นการส่วนตัวแล้วก็ต้องการให้พี่ไปสอนสดให้เนี่ยก็ติดต่อได้ที่เบอร์กับอีเมลข้างล่างนี้นะครับก็ตอนนี้พี่ก็สอนอยู่ทั้งเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับตามเบอร์นี้ส่วนน้องคนไหนที่ ยังไม่รู้จักปฏิบัติการของพวกพี่ก็ปฏิบัติการของพวกพี่ชื่อปฏิบัติการก็อยากช่วยนะครับผม search ใน Facebook ได้นะครับผมแล้วเจอกับพี่ในบทต่อๆไปด้วยนะครับติดตามผลงานพี่ด้วยครับ